สวัสดีค่ะ พี่น้องโบวนาชาแนลค่ะ และการลังกองคือ
สวัสดีค่ะ
สาวแบมนะคะ สาวแบมเป็นคนถือกล่องนะคะ อันสาวแบมมาแต่โรงเรียนเนาะมันก็หิวข้าวค่ะพี่น้อง ก็เลยสิมาอัน ตำ เฮ็ดไอ้เข็มทองให้เพิ่นกินนะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์ มีหยังแหน่นี่ บักเขือเขือกระเทียมบักพริกบักเขือบักนาวเห็ดนะคะ ลวกแล้ว บักแตงค่ะอู้แมงวันนะคะ บักฮุ่งค่ะบักถั่วค่ะ แล้วก็มีแคบหมูนำด้วยค่ะ เอามาเริ่ม ตำบ่เป็นดอกส่งคือซื่อ เอาเผ็ดบ่
นิดนึง
คือบ่
บอก
โอ้ยเฮ็ดแนวกินบ่เป็นดอกเด้อ อย่าว่าลืมทัพพี
นี่เด้ช้อนนี่
เออมีแต่สอน บรรยากาศค่ะพี่น้องนี่ ข้างกายนี่งัวก็มาเบิ่งนะคะ
มาเบิ่งคนสวย
พากันเฮ็ดหยัง แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียม มันหอมแม่นบ่ล่ะ เขาใส่อยู่บ่
ใส่ตั่วเนาะ
กระเทียม อิหยังอีก กินได้บ่น้อเบีย
นาวบ่มีว่ะ
ฮะ
อ๋อ เอามาแล้ว
อิหยังบาด
สิอิหยังมึงก็เอา
ใส่เครื่องปรุงก่อน มะเขือเทศบ่
มึงก็ใส่ มึงก็ปรุงไปก่อนบ่
ชูรสก่อน
พอแล้ว มึงสิมาใส่หลายแซ่บหลายอยู่นี่
อิหยังบาด อันนี้ลงหน่อยหนึ่ง
ปลาร้า น้ำปลา
โอ้ยบ่คือเว้ยว่ะ
มึงบ่คือตั้งแต่มึงเฮ็ดทีแรกแล้ว
แล้วก็อิหยังเอาเกลือลงก่อนนะ
มึงปรุงก่อน
เอาลงก่อน เฮ็ดบ่เป็นอีหลีพี่น้อง
โอ้
พอบ่
<laughs> พอแล้ว โอ๊ย
เฮ็ดบ่
เป็นไตกะบัดนี้ล่ะ มึงก็ตวงแหน่ช้อนก็มี <laughs> กูเมื่อย โอ
เฮ็ด๊บ่เป็นอีหลีพี่น้อง
ย
อิหยังวะ
<laughs> มึงปรุงให้มันแล้วก่อนแล้วมึงก็ชิม ชิมแล้วมึงก็บักหุ่งลง โอ้ รอดบ่มื้อนี้กูถามแหน่ <laughs>
กะปิ น้ำตาลนิดนึง <laughs> พอบ่
เออ พอจั่งมึงก็ชิมเบิ่งก่อน
โอ้ย บักนาว
กะปิมันเป็นอันนี้ <laughs> โอ๊ย
พี่น้องกับวิยังเป็นอันนี้เยอะ
มึงไงมันเข้ากันก่อนนะ
อ่ะบักนาว บักนาวค่ะบักนาว พอ
อืม
อีกหนึ่ง
เดี๋ยวจังอันนี้ มึงมา
โอ้ยงัว กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กิน อิหยังบ่
เอาลง
บักเขือ
แล้วแต่
บักเขือเขือ หมู่เอามาให้ค่ะเมื่อวานนี้ เพื่อนเอามาฝากจากโนนขามคอนแวนโอ้ใส่หอดปึกขวน ใส่หอดขวนพี่น้อง มันจึงแซ่บเนาะ
พอแล้ว
ไผมีสูตรอันใดอัน มาบอก สาวบัวกับสาวแบบนี้เด้อค่ะ พอบ่
พอแล้ว
อะตำ โอ้ย อ้าว บักถั่วเนาะ
มึงก็บอกบักฮุงลงก่อน
จัก <laughs> อ่ะลงพร้อมกันนี่ล่ะ
เดี๋ยวลงเลย มึงก็ยังนี่
มึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดคือหน้าตาเจ้าของเนาะ
มึงเด้อพี่น้องเด้อ
พอแล้ว
คือวะ
อืม <laughs> จับสากก็บ่คือแล้ว
คือว่าพี่น้อง
สีได้อยู่
คือสิกินบ่ได้แม่นบ่ ฮ่า
ชิม
บ่กล้าชิมเว้ย
อันนั้นมึงยังบ่กล้าชิมมึงสิกูกินจั่งใด
พี่น้องโอ้ย ลืมบักเขือ บักเขือค่ะพี่น้อง ว่ามันเล่นให้หน่อยวานนี่ พอบ่หน่วยเดียว
พอ มึงก็เอาอันนี้ออกแหน่
เออ มันขาดยังวะขาดอัน
ให้มันแหน่
แมงวัน พอบ่
เอามึงชิมมึงมาถามกูเฮ็ดหยังกูว่าชิมนะมึงอยู่
เอาจักสิใส่ยังไงพี่น้อง งัวก็วนๆ
เอาแซ่บๆ
เดี๋ยวก่อนพี่น้อง ปรุงก่อนเดี๋ยว ถามว่าปรุงตอนกินเลยเด้อค่ะ มาค่ะพี่น้อง ตำแล้วล่ะค่ะ จับเดี๋ยวแบบ จับโต๊ะ อุ้ย อุ้ย คือบ่ แสบบ่เนาะโอ้โอ้โอ้ความ
โอ้ ย
พี่น้อง โคกมันหนา โคกมันหนา เกือบ นี่ นี่
โอ้ยแสงเบิดอะ
เอาหัวส่วนกัน แล้วก็มีแคบหมูนะคะพี่น้อง โรยลงไป
อือหือ
ฮะ
แสง
โรยลงไปค่ะ ตำเห็ดเข็มทองนะคะ โรยลงไป นี่ นี่ ตกแต่งนะคะ ถ้าแบมบ่ปากบ่บอกหรอกค่ะหิวข้าว มีคอมเมนต์บอกว่าใน Facebook เนาะค่ะเพิ่นว่า กินซอย กินซอยจุแหน่เพิ่นว่าซั้น ก็บ่เคยกินเนาะค่ะ ถ้าคลิปนี้ถึง เท่าใด
1,000 วิว
เออ 1,000 วิวแล้วค่ะ สิมากินให้เบิ่ง100 วิวก็ยากแล้วค่ะ มากิน
แม่งกูจองห้องน้ำ
อืม อยากกินอันบ่
เกินแล้วดิ
ฮะ นี่เหรอ อืม อืม พี่โบด คือผมนะ
บ่ได้ล้างมือ
อืม
หึ
อืม งัว มายืนเบิ่งกัน
หึ
อืม แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แปลว่า
แซ่บ
คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม <laughs> มึงนะมัน
ง่วงมาหน่อยอยาก <laughs> อยู่หลังแบบ <laughs> ง่วงหน่อย สาวแบมบ่มีแนวกินค่ะ ก็เลย ตำบักหุ่ง
หมักแตงเพื่อน
ยั่วๆ ตำอนุบาลจ้ะพี่น้อง ใส่6หน่วย งัวเพิ่นหูเวลาเพิ่นแล้วค่ะ ใกล้เวลาเข้าคอกแล้วก็สิมายืนท่า ยืนท่าพ่อ แนวนี้ ยามมื้อเช้าก็ปล่อยลงนา แบบบ่ได้ผูกเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า ล้อมนา ให้ย่างหากินเอง หาน้ำกินเองนำ ฮอดเวลาก็มาเองแนวนี้ มื้อเช้าแบบบ่ปากบ่เว้าเลยคลิปนี้พี่น้อง
บ่เบาอยู่แล้ว
เห็ดเข็ม2ถุงพี่น้อง
อืม
อย่าสงสัยเด้อว่า หมกแตงความยังบ่กิน เป็นหวัดบ่ทันได้ส่วงแรงปานใดเนาะค่ะ ก็เลย
โอ้คือคำใหญ่แท้
บ่ทันกล้ากินบักแตงปานใด เสียงดังบ่
ดัง อืม
บอกกำลังมาเอาหัวเขาคอค่ะ อ้าว เห็นกล่องมันยากอย่างนี้
หาบักหุ่งก็บ่พ้อมีแต่เห็ด
ทำเฮ็ด เห็นบ่กล้ามาเด้ พอเห็นกล่องพี่น้องบ่กล้าย่างมา อย่าลืมเด้อ ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 วิว ตามคำขอ สิลองกินซอยจุ เทื่อแรก 1,000 วิว จ๊ะเอ๋ คำละข้าวเดียว ตำบักหุ่งบ่หันยังแดดจ้าเลยพี่น้อง แดดสิเบิดล่ะ แล้วก็สิถ่ายคลิปแต่ละเทื่อ ก็ท่าสาวแบบมาแต่โรงเรียน
<laughs> มึงหาถ่ายผู้เดียว ดึงกูมาอายนำ
กรอบมาก อุ้ย เสียง อย่าดราม่าเรื่องเสียงกินเด้อพี่น้อง แคบหมูมันกรอบเนาะ
อืม เหี่ยวเลยเหรอ เหี่ยว
บักแตงกะสิเหี่ยวๆอยู่ มันแดดพี่น้อง ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้า จะมาเฮ็ด หยังให้สาวแบมกินยามเลิกเรียน อันค่อยมาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ โอ้ยคิดอีกละ
คลิป
สำหรับคลิปนี้ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโบบ้านนา ชาแนลด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่น้อง